วันนี้เราก็ยินดีมี พระเครื่องอีกชนิดหนึ่งเลยครับเดี๋ยวอันนี้ นะครับอันนี้ก็พระเอกนะครับ อันนี้องค์ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นพระที่ ดูง่ายธรรมชาติครบ นะฮะผมจะเน้นพระดูง่ายธรรมชาติครบสำหรับพระปิดตายอดนิยม เบอร์หนึ่งของ วงการพระเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นให้แบบ ใครดูก็ต้องแท้ทุกคนนะครับ ใครดูก็ต้องแท้ทุกคนเลยนะฮะ นี่นะฮะ องค์นี้แบบปุ้มปุ้ยเลยครับ แล้วก็โบราณก็จะ เล่นเนื้อนี้เป็นหลักนะครับเล่นเนื้อนี้เป็นหลัก นะฮะอันนี้เป็น ด้านมือเห็นไหมฮะด้านมือแล้วก็ นะฮะปิดหน้านะครับแล้วท้องเนี่ยก็จะ มีความเก่าความโบราณมากมายเลยตรงนี้นะฮะ ให้เราเห็นเลยว่า แค่หมาก แค่ ธรรมชาติความเก่าของพระปิดตาแค่นี้ก็แท้แล้วนะฮะสำหรับพระปิดตายอดนิยม นะครับแล้วก็ด้านมือใช่ไหม หัวเข่าด้านขวาขององค์พระนะครับจะซ้อนอยู่ข้างบนเลย ข้างล่างนี่คือจะเป็น ด้านซ้ายนะครับทับกันนะครับนี่ด้านหลัง อันนี้คุกลักเสร็จ แล้วก็ลงรักนะครับลงรักแล้วก็ยังมีรักที่ ปิดอยู่มากมายที่ยังหลงเหลืออยู่ก็มีนะครับแล้วก็ พยายามดูให้มันเป็นโทนแบบ หลายๆสีในเนื้อเดียวกันในองค์เดียวกันหลายๆสีนะครับเพราะบางจุดเนี่ยถูกมือจับก็อาจจะค้ำลงบ้าง บางจุดที่ไม่ถูกอะไรเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นน้ำตาลนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้นของวัดเครือวัลย์เนี่ยอยากจะให้ ผู้ชมรายการเนี่ย พยายามแยกระหว่าง พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัลย์กับวัดปากทะเล ของจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะฮะเพราะว่า จริงๆเป็นทรงปิดตาเหมือนกันแล้วก็เป็นแฮนด์เมดแล้วก็ ปั้นไม่เหมือนกัน แต่ที่ต่างกันเนี่ยก็คือเนื้อหามวลสารนะครับ ทางวัดเครือวัลย์ของชลบุรีเนี่ยเนื้อจะออกน้ำตาลแล้วก็ละเอียดนะครับ จับไปนี่ก็ค่อนข้างจะ ลื่นมือนะครับแล้วก็อาจจะมีแท่งไม้ได้เล็กๆน้อยๆนะครับมีเม็ดรักได้เล็กๆน้อยๆ นะครับเห็นไหมฮะแล้วก็จะ ความเก่าของความโบราณเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับมันจะมีส่วนลึกของในพิมพ์พระเนี่ยตรงนี้ถ้าพระแท้นะครับ มันจะมีธรรมชาติให้เราดูเยอะมากสำหรับพระปิดตาเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นวิธีดูในการ ยุติได้ว่าใช่ไม่ใช่ถึงยุคไม่ถึงยุคแท้ไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเห็นไหมฮะอ้วนล่ำสันนะครับนี่ด้านข้างนะครับ เรา <coughs> เห็นไหมฮะ นี่มีลักเลยนะครับตามซองนี่มีลัก ต้องเอาของมีคมขูดอย่างเดียวขูดอย่างเดียวถึงจะออก ล้างยังไงก็ไม่ออกนะครับแล้วผมก็ไม่ล้างเก็บไว้เพื่อ แล้วเนื้อนะครับตรงหัวเข่านะฮะให้เพื่อนๆดู มันต้องขยายหน่อย เห็นไหม แตกเป็นยิบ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 อย่างนี้ดี นะครับอย่างนี้ดี นะฮะนี่เห็นไหมฮะ นี่ ธรรมชาติอย่างนี้ดีนะครับ ดีมากเลยธรรมชาติแบบนี้ทำให้พิจารณาง่ายนะครับแล้วก็ เห็นสีสันแล้วก็ กินนี่ก่อน แฟนลืมเอา น้ำมาให้ เห็นสีสันอย่างนี้ยิ่งดีนะครับ สีเนื้อ ผงคุกลัก แล้วจะตัดกับธรรมชาติมากลักโอ้โหนี่ชัดเจนพระองค์นี้นะครับทำให้ เราดูเป็นครูได้เลยอันนี้ด้านก้นนะครับด้านก้นผมก็ไม่ได้ล้างเพราะธรรมชาติมันยังไงก็พยายามเก็บรักษานะครับเพราะว่าพระชนิดนี้เนี่ย เราต้องเข้าใจถึงอายุการสร้างก่อน นะครับอายุการสร้างเนี่ย100 กว่าปีเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พระองค์นี้เนี่ยผ่านการเวลาผ่านเจ้าของผ่านที่มาการเก็บเนี่ย มากมายหลายขั้นตอนเลยกว่าจะมาถึงวันนี้อยู่ในมือเรา นะครับ วันนี้ผมก็มีองค์จริงมาให้ดูด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราดูรูปสตูไปก่อนพลางๆนะฮะ เดี๋ยวเราดูองค์นี้เราดูองค์นี้นี่ องค์นี้นะฮะก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่เห็นแล้วชอบแล้วก็ติดตามมานานแล้ว ขอเช่าเท่าไหร่ก็ ไม่ยอมขาย นะครับแล้วก็ เมื่อเช้า <coughs> ผมก็ อาราธนาว่ายังไงวันนี้ว่างๆขอให้ได้เช่าองค์นี้หน่อย ถ้าได้เช่าผมจะ มาไลฟ์ให้เพื่อนๆดูเลยเย็นนี้รีบถ่ายรูปแล้วมาไลฟ์เลย เชื่อไหมครับ พระองค์นี้วันนี้เจ้าของโทรมา ให้ผมไปเช่าประมาณบ่าย 2 โมง ผมแล้วแบบมีความรู้สึกว่าอันนี้อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะครับอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญแต่ว่าเราอยากจะมาสื่อให้เพื่อนๆเข้าใจว่า บางครั้งเนี่ย ความบังเอิญ อาจจะ เรามีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็น เหมือนเราท้าทายท่านอะไรอย่างเงี้ยว่า ถ้าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงนะขอให้มาอยู่กับลูกช้างด้วยนะครับก็มาเลย นะครับมาแล้วแบบ ให้เช่า คนให้เช่าก็สบายใจคนเช่าก็สบายใจ นะครับพระองค์นี้ นะครับนี่ดูเดี๋ยวให้ดูตรงมือเลย นี่นะครับ เห็นไหมสีสันเห็นไหมฮะ แล้วพระนี่แตกยิบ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 หมดเลยนี่คือยุคแรกเลยนะครับนี่คือยุคแรกเลย อยากให้ดูเยอะๆนะครับถ้าเนื้อดำๆเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยดำทั้งองค์เนี่ยผมให้เป็นปากทะเล ปากทะเลคือวัดในปากทะเลของจังหวัดเพชรบุรีผมก็เคยได้หลายองค์แต่ราคาแตกต่างกันมากนะครับในยุคนี้ แล้วถ้าเป็นยุคก่อนก็มากตามลำดับเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ค่าเงินค่อนข้างจะ แต่ละองค์ก็ค่อนข้างมี ราคาสูงขึ้นนะครับ ตรงนี้ทรงแบบ พิมพ์ใหญ่เลยนะครับ ถ้าเป็นวัด หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์เนี่ยขาด้านขวาพระเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นองค์เล็กองค์ใหญ่ปั้นแบบไหนก็แล้วแต่จะเป็นเข่าใหญ่ๆแล้วก็พาดทับมาเข่าด้านซ้ายนะครับเข่าด้านซ้ายก็จะมือเท้าลาดลงไปนะฮะ แล้วมือก็จะอ้วนๆหน่อยลักษณะมือแขนอ้วนๆนะครับหัวไหล่อ้วนๆนะครับ ยาวได้ทรงสูงได้ ทรงป้อมได้ทรงปีกออกข้างๆได้นะครับ แต่พระที่เรานิยมกันจริงๆเนี่ย เรานิยมดูที่เนื้อ นะครับดูที่เนื้อที่เขาเรียกว่าพระปิดตาเนื้อกะลา ด้านหลังองค์นี้จะเป็นเนื้อพระปิดตา หลวงพ่อแก้วที่เขาเรียกกันว่าเป็นเนื้อ A นะครับเพราะว่ามีความ สีน้ำตาลนะครับปนสีดำ นะฮะอันนี้ตามซอกก็จะมีความธรรมชาติอยู่แล้วก็ มีลักแล้วก็มียางไม้นะครับตรงนี้แล้วก็ เนื้อนี่แน่นปึกเลยเวลาส่องกล้องนะครับถ้าใครเล่นพระชุดนี้ แล้วได้ส่องพระปิดตาเนื้อผงคุกลักไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไหนก็แล้วแต่นะฮะ ดูเรื่อยๆเราจะมีความคุ้นเคยแล้วเราก็จะ มีความ จำเนื้อได้แม่นว่าคุกลักเนื้อเป็นยังไงนะฮะ นี่นะฮะเนื้อโอ้โหแบบปึ๊กเลยเนี่ย แล้วก็มีน้ำหนักที่สำคัญคือมีน้ำหนัก นะครับมีน้ำหนักพอตัวเลยฮะ อันนี้ดูง่ายแบบชัดเจนแบบ ที่วงการเล่นเลยครับนี่ส่งประกวดต้องได้ที่หนึ่ง เนื้อแบบนี้นะครับ นี่ ธรรมชาติเห็นไหมฮะธรรมชาติพระเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยเข้าไปอยู่ตามซอกลึกๆเนี่ยนะเอาออกไม่ได้นอกจากเอาของมีคมเขี่ยขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเก็บรักษาไว้เพื่อ เอาไว้เป็นจุดวิเคราะห์ เป็นจุดพิจารณาว่าพระแท้ ถึงยุค เป็นอย่างไรนะครับ ผมอยากจะเน้นเรื่อง ความลึกของพิมพ์พระด้วยนะครับแล้วก็เนื้อหามวลสารก็สำคัญ นะครับ เดี๋ยวดูข้างนี้นี่ดูข้างนี้นะครับ ใส่แว่นนิดนึง เราขยายจากตัวนี้หรือขยายจากตัวนี้ดี
มันได้ทั้งสองอย่างเลยนะ
อ๋อได้สองอย่างใช่ไหม นี่ฮะ นี่ฮะพวกนี้เป็นลักทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นพระที่มีความชัดเจนมากตรงนี้ดูง่ายๆเลยนะครับพิมพ์ทรงโบราณ พระปิดตาพิมพ์ปั้นเนี่ยจะปั้นไม่มีเหมือนกันอย่างที่ผมบอกมาขั้นต้นแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคนเล่นพระเนี่ยเขาจะดูศิลปะได้ว่า เป็นพระ พิมพ์ปั้น ของหลวงพ่อแก้วจะต้องมีศิลปะ คล้ายๆนะครับอันนี้เป็นความเข้าใจส่วนตัวนะครับ คล้ายๆกับ พิมพ์แบบ พิมพ์ใหญ่ก็ดีพิมพ์ กลางก็ดีพิมพ์เล็กก็ดีนะครับคล้ายๆกันเขาจะมีจุดเชื่อมโยงกันถ้าเราดูบ่อยๆนะครับ องค์นี้ก้นนะฮะก้นก็ดูง่ายมากๆเลยนะครับ นี่ เห็นไหม เนื้อร้าวลานหมดเลยครับ เพราะเก่ามากบางคนบอกว่าใช้ศึกก็เลยเนื้อลานอย่างนี้จริงๆไม่ใช่นะฮะจริงๆเป็นความเก่าของพระเหมือนพระสมเด็จวัดระฆังหรือสมเด็จวัดเกศไชโยเนี่ยเวลาเก่าถึงยุคถึงสมัยเนี่ยมันก็จะมีการหดตัวการ เขาเรียกอะไรขยายตัวของเนื้อพระนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดความ ร้าวรานอย่างเงี้ยฮะ แตกยิบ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 อย่างเงี้ยยิ่งดีนะครับแล้วก็มีขีดขีดอย่างนี้ยิ่งดีเลยพระปิดตานะครับ ด้านนอกเข้มพอขีดลงไปปุ๊บ สีน้ำตาลเห็นไหมฮะอันนี้คือเอกลักษณ์ในการดูส่วนตัวของผมนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็ มาชมองค์จริงกันนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ครับนี่องค์เล็กนิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ชมเห็นไหมเนี่ย โอเค นี่องค์เล็กมากนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อที่ นิยมมากเลยครับเนื้อองค์นี้นะครับนี่ทั้งองค์เลย นี่เนื้อคุกลักแบบโบราณนะครับ อะไรนะฮะ อย่างนี้แพงนะครับอย่างนี้แพงนะครับ ทาง รายการอัศวินทอล์กก็รับเช่าด้วยนะครับแล้วก็ รับเช่าพระชนิดนี้ด้วยแล้วก็ร้านดามสุพรรณก็ไปพบได้นะครับที่พันทิพย์งามวงวานชั้น3นะครับถ้าเนื้อถูกใจเรารับเช่านะครับ ทุกสภาพนะครับทุกสภาพ นี่นะครับใครมีแบบนี้มาได้เลยนะครับ โอ้ชัดเจนนะครับนี่อีกองค์หนึ่งองค์นี้หนักมากนะครับองค์นี้หนักมาก องค์นี้หนักมากนะครับ นี่ใครมีก็รับนะครับอย่างนี้ อันนี้เนื้อสวยมากเลยเนื้อแบบ น้ำตาลอมเข้มๆนะครับ อันนี้ปึ๊กเลยครับ ดูแล้วแบบ ผ่านเลยนะครับอย่างนี้ตัดสินหรือ ส่งประกวดเนี่ยได้ที่หนึ่งแน่นอนนะครับได้ที่หนึ่งแน่นอน อย่างนี้ใครมีนะครับรับเช่าเป็นล้านนะครับอย่างนี้รับเช่าเป็นล้าน มาได้เลยนะครับ ท่านจะซื้อมา 30,000 50,000 ใครดูดีไม่ดีผมไม่ทราบนะครับถ้ามาถึงเราเราดูชอบนะครับ อย่างนี้ผมสตาร์ทให้เป็นล้านนะครับ อย่างนี้สตาร์ทให้เป็นล้านนะครับธรรมชาติดีๆ ตามซอกตามอะไรเนี่ยธรรมชาติเยอะมากตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับธรรมชาติ โบราณมากนะครับ โอเค เนี่ยทรงก็น่ารักนะครับทรงพระเนี่ยเป็นทรงที่ โบราณเลยพิมพ์นี้ทรงโบราณเลยนะครับ แล้วก็นี่เป็นเนื้อแบบ A บวกนะครับเป็นเนื้อน้ำตาลแบบ A บวกเลย นะครับใครมีแบบนี้นะครับมาได้เลยร้านดาวสุพรรณไม่ก็ติดต่อทาง รายการ อัศวินทอล์กนะครับนำเนื้อหาสาระ เกี่ยวกับพระยอดนิยม ที่ วงการยอมรับให้เป็นพระ ยอดนิยมตามมาตรฐานมีการส่งประกวด นะครับมาตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่ปี 2500 นิดๆนะครับพวกนี้เราก็จะมาเผยแพร่แล้วก็แนะนำต่อไปต่อยอดไปนะครับ นะฮะอย่างนี้ ออกใบเซอร์ที่ไหนก็ผ่าน ส่งประกวดที่ไหนก็ได้ที่หนึ่งนะครับเล่นพระอย่างนี้ก็ถือว่าเป็น อีก เกจิคณาจารย์หนึ่งที่เล่นแล้วสบายใจนะครับก็คือพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้น นะฮะ ถ้าสมมติเนื้อแบบนี้เป็นพิมพ์หลังแบบ ก็ว่ากันหลายสิบล้านนะครับแล้วก็ พิมพ์กลางก็ต้องมี20ตอนนี้นะครับ แต่ สำหรับ ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าผมเจอเนื้อเข้าท่าแล้วดูว่า เป็นพระของวัดเครือวันเนี่ยผมเช่าหมดทุกสภาพนะครับพิมพ์ปั้นก็เช่า อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้อนุรักษ์พระเก่าๆด้วยนะครับถ้าชื่นชอบตรงนี้นะฮะ มาอีกก็เช่าอีกนะครับในราคาที่เราไหวนะครับแต่ว่าไม่ใช่พิมพ์ปั้นตี10 ล้านอย่างเงี้ยเราก็เช่าไม่ไหว นะเพราะว่ามันเกินกำลังแล้วก็เกินตลาดที่ มีการซื้อขายกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องแล้วก็พื้นฐานของด้านราคาที่เราพอรับไหวเนี่ย เราก็ยินดีรับเช่านะครับติดต่อมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นทางร้านดามสุพรรณหรือว่าทางรายการอัศวินทอล์กเนี่ยยินดีให้บริการนะครับ วันนี้เราก็จะมาโฆษณานิดหนึ่งนะครับ <laughs> นะฮะ นี่เดี๋ยวให้เทียบดูก่อนลืม เดี๋ยวลองเทียบดูก่อนนะครับว่าขนาดเป็นไง นี่ปั้นคนละรูปร่างกันเลยนะครับ แต่ผมอยากจะให้ดูเนื้อเห็นไหมฮะ สีเดียวกันเลยนะครับ ธรรมชาติเดียวกันเลยนะครับ ปั้นอีกองค์หนึ่งแบบองค์นี้ก็จุ้มปุ๊กน่ารักดีเล็กๆอันนี้อาจจะ มีความใหญ่ขึ้นหน่อยแต่ว่า มีความโบราณแฝงด้วย ดูแบบ ยาวๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่สรุปแล้วดูสิครับ พระที่ผ่านกาลเวลา มา100 กว่าปี ปั้นจากที่เดียวกันไปอยู่ไหนมาบ้างเราก็ไม่ทราบนะครับแต่สุดท้ายเวลาวันนี้เรามาดูเรื่องเนื้อเนี่ยเนื้อเหมือนกันเลยนะครับเนื้อเหมือนกันเลย อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับยิ่งมีหลายองค์ที่ เพื่อนๆมีหลายองค์ก็เอามาเปรียบเทียบกันนะครับหลายๆอย่างต้องเหมือนกันนะครับหลายๆอย่างต้องเหมือนกัน เนี่ยอย่างเงี้ยใครมีมาเทียบนะจะรู้เลยว่าธรรมชาติในซอก ลึกๆหรือว่าธรรมชาติด้านก้นด้านอะไรเนี่ย เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลย องค์ใหญ่จะเนื้อค่อนข้างออกน้ำตาลกว่า นะครับนี่ ดูง่ายชัดเจนนะครับดูง่ายชัดเจน ผมชอบเล่นพาร์ทชัดเจนนะครับคือบางครั้งเรายังออกตัวไม่ได้แต่ว่าเราก็ยังเก็บไว้ดูได้ ตรงนี้ก็สำคัญนะฮะ